ผลปลาพี่น้องเลยจะได้แต่โมมี่อย่างนั้นโมมี่ถั่วใสพี่น้องแบบมันแทบแสบสบายดีพี่น้กินขายน้ำกันได้พี่น้องแล้บอกพักกคอยเงนจะอันนี้จอีหมกทัวที่อันโมแม่มกทัวโมม่อืายทัวหน่อยนะทุกย่ายังยังาวนี่คือหมก มาดอกหมาดอกแค่สบายนี้้วพี่น้องเนอะลืมฉันถอาน้ำแข็บเซาอะนรเราเรื่องกะยกชีเรากะลวกดอกแค่พี่น้องเดียวมาคายน่องส่วนหนึ่งวุ้นปนเองอกูต่นึองสามสิบาทพี่น่องเลย มื่อนี้ก็ได้เรื่องกาใฉ้บกไกยเผาห่านผู้เดียวพี่น้องเอ้พอดาวเรื่องสิคืนเมื่อวานผูกแค้นอันร้านน้อยถ้าท็อปพี่น้องจะส mm ิหลอดจะบอแล้วบ่าวไก่ดีเท่านี้กันมีอย่างตัวฮาได้วยบอสิหลอดเด้่ยสู้ตายด้วยค่ะสิหลอดหรือบอพี่น้องเป็นชายเชียงส,สู้สู้สู้ตาย เรแยงแปะแแล้วเลยถ้ว่าบากินดนบอกมียบไกินน้ำดิเศษเป็นพิเศษเนาะฮัลหยแล้วอย่ากินปลาก็มีแต่น้ำกระมิ่นน้ำจากอะโอ้โอ้โ้โอ้โ

นอนหมดครับนอนจนเถียงขึ้นหน่อยว่าตอนนี้เงินขาวรเงินถาครับหลับไก,ก่เนาะต่ร้ายเตอยพี่เนอะแต่ถ้าหลับคนมีเงินจัโผล่ร้าพี่เนาะ นนันเปลาี่นอีกแล้วมาละฮห้องหน่นนหนอยก็ห้องเสาจอยอยูพี่น่อเงินเเรื่อง

lái này. Bên anh, má đấy, ừ. Đây, đề, rồi nè Bưng vô เด้อนางเติมบ่ตานาเด้อ những บ่เบิ่ง Ông bữa nhanh nhanh được người đó là. Ừ. chiến thảo có điều mà chiều quá chai nữa ạ con đeo cái đại năm nữa, Thôi con đeo cái bộ thích kho đấy lắm มาจมนะรังเอดีเหอ้ยแิตลไปขโมงฮะกินข่าวน้ำเบาไก่ในล้านข้างนอกเพราะเพิ่งมาานงานงนี้ออกมีหินออกนีหนึปดิ้ข่าวแบบปรดประสันเหอนกินดี้อะไรเป็นปรดประสันเมยังวะใส่ลไม่สม เจ็บท้องด้วยจังมหาวัเจ็บมหาทางชิคนเดียวมหาอ้ประสดเก่งเ้อประสดประสันเก่งเนอเงาบอโดนเงียบแต่บายแงแข่แข่งแมอากรลงมาแล้วมีอะไ้ไปดูอนเดอไปใครก็ไปโดได้ อย่าไปใจอกับไปไล่กบานไฟนี้แล้วบ,านน,า,บานนี่ตายขาดขาดบันนี่กินเก่ากินผู้เดียวเนาะโอ้ยแพงเนี่ยเป็นโถดแล้วอยู่ก็อยู่ผู้เดียวอ๋ออีริปะนี่อือไปแล้วไล่นี้เขาก็าไปแล้วไล่เขไปแล้วเนาะเก็ไปกินหอดจา้าเนาะไปก็ไปได้ไปแล้วก็สิรีบลงมาแล่ลงมาเลยล ย่งางมาก็ได้จ่ไก่เอารถเมื่อบ,อบารถเ,เ,เมื่อเคยขับเกียร์อตนะเคยขับเกียร์กปุบลิงลืมเลยจะ,ยะขัเกียอะไรลืมเลยเฮีเอาน่ะกี่ไก่เขาย่างมากอะไรกี่ไก่งมากอะไดหข่นยน้เสียงแวิ่งรถครับับนี้น สูไปแล้วเ,เล้จ้ะเอาคนบ่มีเนาะ,ะเป็นหมได้นจังหวดบริดิน้นำแกยันยัน,ยน,ยนพัวอยใจเปน็เเปนอย่างไรวะพยายามคายเครื่องไ้เาเป็น,น <c oughs> อย่างไรอยากคายเลเครื่องมันเนะเสียอ <c oughs> ยู่อยากาคายแล้เครื่องเมือนี้บเสือ

อดบวยเลยเน,นยาะแก่จะหน่อยแก่อยอะสองท่ัพย <c oughs> ์เ่ยทำไมหอมแต่สาวพ่อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจะลงมีมชิกพ่งเด้อ่ผอบ,บกันไหนกันนะพ่น,น,น,น้องคลิปหนาเนาะย่ดีมีแห่งกันสุขสุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีนดีมีแงสุขสุคนเด้อพี่น้งเด,บบด,ดงกเด็ดให้ทุกคนนะดีมีแ่กลับสบาดี